หากคุณมีสะดืออยู่ในตำแหน่งที่สูง คุณมีแนวโน้มที่จะเป็นนักว่ายน้ำที่ยอดเยี่ยม หรือไม่ก็นักวิ่ง สะดือถือเป็นจุดศูนย์ถ่วงของลำตัวคุณ เมื่อมันตั้งอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าปกติ เท่ากับว่าคุณมีช่วงเอวที่ยาว และมีจุดศูนย์ถ่วงที่สูงขึ้น ทำให้คุณเป็นนักวิ่งที่วิ่งเร็วกว่าคนอื่นได้ หากคุณมีสะดือต่ำ คุณมีแนวโน้มที่จะมีลำตัวที่แข็งแกร่งกว่า และการมีช่วงลำตัวที่ยาวยังช่วยให้คุณดึงสโตรกได้มากขึ้น ซึ่งหมายความว่าคุณจะว่ายน้ำได้เร็วขึ้น ใช่แล้ว ต้องขอบคุณสะดือนะ ดวงตาสีเทาเป็นสีที่หายากที่สุดในโลก หากคุณเป็นคนหนึ่งในจำนวน 1% นั้น ดวงตาของคุณจะแทบไม่มีเม็ดสีอยู่ในชั้นบนของม่านตาเลย ดวงตาของคุณสามารถเปลี่ยนสีจากสีเทาเป็นสีฟ้าหรือสีเขียวได้ โดยขึ้นอยู่กับเสื้อผ้าที่คุณสวมใส่ นอกจากนั้นรูม่านตายังสามารถขยายใหญ่ขึ้นได้ตามอารมณ์ จากการศึกษาพบว่าคนที่มีตาสีเทายังชอบการแข่งขันอีกด้วย ถ้าคุณมีดวงตาสีน้ำตาล คุณเป็นคนที่น่าเชื่อถือ ย้อนกลับไปในอดีต ทุกคนบนโลกล้วนมีดวงตาสีน้ำตาล นักวิทยาศาสตร์บางคนคาดว่าเนื่องจากในตอนนั้น มนุษย์ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในสภาพอากาศที่อบอุ่น ดวงตาสีน้ำตาลจึงช่วยปกป้องพวกเขาจากแสงแดดได้มากขึ้น คนตาสีน้ำตาลมักเก่งในกิจกรรมที่ต้องอาศัยความรวดเร็ว เช่น ชกมวย หรือเล่นฟุตบอล หรือเกมตีตุ่น คนตาสีฟ้าเป็นนักเรียนรู้ที่ดี และเป็นนักคิดเชิงกลยุทธ์ นอกจากนั้นพวกเขายังเก่งในกีฬา เช่น กอล์ฟ และการวิ่งแบบวิบากอีกด้วย ส่วนวิธีที่ง่ายที่สุดในการตรวจสอบว่าคุณเป็นมนุษย์กลายพันธุ์หรือไม่ ก็คือให้ลองใช้นิ้วก้อยและนิ้วโป้งกดเข้าหากัน ถ้ามีกล้ามเนื้อบางๆยาวๆโผล่ขึ้นมาที่ด้านในของข้อมือ แสดงว่าคุณปกติดี แล้วถ้าไม่มีล่ะ แสดงว่าคุณมีการกลายพันธุ์ แล้วคุณจะมีพลังวิเศษอะไรไหม ก็ไม่มีหรอก คุณและอีก 15% ของประชากรโลกได้สูญเสียกล้ามเนื้อที่เคยช่วยให้บรรพบุรุษของเราโหนตัวไปตามกิ่งไม้ต่างๆได้ เนื่องจากตอนนี้มันเป็นทักษะที่ไร้ประโยชน์ไปแล้ว ดังนั้นกล้ามเนื้อดังกล่าวจึงหายไปจากแขนของผู้คนกว่า 117 ล้านคน นี้ถือเป็นการย้ำเตือนที่ดีว่ากระบวนการของวิวัฒนาการมนุษย์ยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆอย่างช้าๆ คราวนี้ถ้าคุณมีขนตาสองชั้นแล้วก็แสดงว่าคุณได้รับการกลายพันธุ์นี้มาจากพ่อหรือแม่ของคุณ หมายความว่าโครโมโซมคู่ที่ 16 ของคุณเกิดการผสมกันเล็กน้อย ซึ่งมันอาจทำให้คุณมีขนตาชั้นที่ 2 อย่างสมบูรณ์หรือเพียงประปราย แต่ก่อนที่คุณจะอิจฉาคนที่มี ขอบอกก่อนเลยว่ามันจะทำให้คุณน้ำตาไหลมากกว่าปกติ และมีการมองเห็นที่แย่ลง มนุษย์ 90% มีขวัญบนศีรษะที่วนตามเข็มนาฬิกา แต่ถ้าขวัญของคุณวนไปทางตรงข้าม คุณอาจเป็นคนถนัดซ้าย นักวิทยาศาสตร์คาดว่าการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรมแบบเดียวกันนี้ มีความสัมพันธ์ต่อความถนัดของมือและทิศทางของเส้นผม และบางคนมีขวัญสองคู่ที่พบได้ไม่ค่อยบ่อยนัก ความสามารถในการพับลิ้นได้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างพิเศษ แต่มันไม่สามารถส่งผ่านทางพันธุกรรมได้ คุณมีแนวโน้มที่จะพับและม้วนลิ้นได้มากขึ้น หากคุณพูดในบางภาษาหรือพูดได้หลายภาษา การห่อลิ้นเป็นรูปใบโคลเวอร์เป็นอะไรที่ซับซ้อนมากที่สุด ลองไปที่กระจกแล้วเช็คดูสิว่าคุณทำได้หรือเปล่า คนที่มีใบหน้าไม่สมมาตรอย่างเห็นได้ชัด เช่น หูข้างหนึ่งอยู่สูงกว่าอีกข้างหนึ่ง เป็นคนที่เป็นธรรมชาติและมีความเป็นผู้นำสูง พวกเขามักแสดงความคิดริเริ่มและมีความรับผิดชอบ ชอบกระตุ้นผู้อื่น และเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าของตัวเอง มาถ่ายรูปกัน ถ้าคุณคิดว่าใบหน้าด้านขวาของคุณดูดีกว่า คุณเหมาะที่จะเป็นวิศวกร นักคณิตศาสตร์ นักเคมี หรือนักวิทยาศาสตร์ แต่ถ้าคุณชอบใบหน้าด้านซ้ายมากกว่า คุณเหมาะที่จะเป็นศิลปินมากกว่า มีเพียงคน 2% เท่านั้นที่มีผมสีแดงตามธรรมชาติ และถ้าคุณเกิดมามีผมสีแดง นั่นหมายความว่าพ่อแม่ของคุณทั้งคู่มียีนนี้อยู่ แม้ว่าพวกเขาไม่ได้มีผมสีแดงก็ตาม ยีนเหล่านี้ทำให้คนผมแดงทนต่อความรู้สึกเจ็บปวดได้ดี นั่นทำให้พวกเขาต้องใช้ยาชาในปริมาณมากกว่าคนผมสีบลอนด์ สีน้ำตาล หรือสีดำ หากคุณมีจมูกใหญ่ คุณจะไม่ค่อยมีอาการแพ้และหวัด เนื่องจากจมูกที่ใหญ่กว่าจะทำให้มลพิษและละอองเรนูเข้าไปได้น้อยกว่า และปกป้องปากของคุณจากเชื้อโรค ชาวกรีกและชาวโรมันโบราณ มีความเชื่อว่าจมูกขนาดใหญ่เป็นสัญลักษณ์ของพลังและความแข็งแกร่ง หากคุณมีจมูกเล็ก คุณมีแนวโน้มที่จะเป็นคนทำงานใช้สมองมากกว่าใช้แรงงาน คุณชอบทำสิ่งต่างๆให้ลุล่วง และไม่ยอมเสียเวลานานกับปัญหาเล็กๆน้อยๆหากปลายจมูกคุณเชิดสูงขึ้น คุณเป็นคนใจกว้างและมีอารมณ์อ่อนไหว สำหรับคุณแล้ว ครอบครัวและเพื่อนคือสิ่งที่สำคัญเหนืออื่นใด คุณได้รับการถ่ายทอดลักษณะในการจามมาจากพ่อแม่ของคุณ หากคุณจามแค่ทีละครั้ง และหันศีรษะกลับขึ้นไปทันที แสดงว่าคุณเป็นคนที่เอาใจใส่และโอบอ้อม หากคุณจามเสียงดังอย่างเต็มที่ คุณมีความเป็นผู้นำโดยธรรมชาติและเอาจริงเอาจัง หากคุณพกกระดาษทิชชู่ติดตัวและปิดปากเวลาจามเสมอ แสดงว่าคุณเป็นคนที่รอบคอบและมีความคิดลึกซึ้ง ส่วนนักจามที่พยายามทำลายสถิติการจาม7ครั้งติดต่อกัน เป็นคนที่มีเสน่ห์และชอบเข้าสังคม พวกเขาชอบสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นเสมอ คุณมีแนวโน้มที่จะเรียนจบในระดับมหาวิทยาลัยมากกว่า หากคุณเกิดมาพร้อมกับหน้าผากกว้าง ไม่ต้องบอกก็รู้เลยว่าคุณฉลาดกว่าคนอื่นๆ นักวิทยาศาสตร์วิเคราะห์ว่ามันมีความเชื่อมโยงกันระหว่างขนาดศีรษะ ยีน และ IQ และดูเหมือนว่ามันจะเป็นความจริงซะด้วย หากใบหน้าของคุณกว้างออกด้านข้าง คุณมีทักษะในการเจรจาต่อรองที่ดีเยี่ยม และทักษะดังกล่าวนี้ช่วยทำให้คนที่มีใบหน้าแบบนี้ทำเงินได้มากกว่าคนที่มีใบหน้าแคบยาว ผู้ที่มีใบหน้ากลมดูเป็นคนใส่ซื่อและไว้ใจได้ ถ้าคุณมีใบหน้าแบบนี้ คุณมีแนวโน้มที่จะเป็นคนเสียสละและให้ความสำคัญกับความต้องการของผู้อื่นก่อนตนเอง และคุณอาจจะนอนกรนมากกว่าด้วย หากใบหน้าของคุณเป็นรูปไข่ได้รูปสวย แสดงว่าคุณเป็นคนเปิดเผยและน่าคบหา คุณรู้ว่าควรจะพูดอะไร เพื่อทำให้ผู้อื่นรู้สึกผ่อนคลายสบายใจ ใบหน้ารูปสามเหลี่ยมที่มีหน้าผากแคบและกรามกว้าง เป็นรูปหน้าที่หายากที่สุด ใบหน้าแบบนี้ทำให้คุณดูมีพลัง คุณมีแรงผลักดัน มุ่งมั่น และเป็นคนตั้งกฎเกณฑ์ แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็มีความคิดสร้างสรรค์ เป็นศิลปิน และออกจะสติแตกได้ง่ายๆ ถ้าคุณรับรสชาติของหวานได้หวานกว่า และของเค็มได้เค็มกว่า คุณอาจจะเป็นหนึ่งในจำนวน 25% ของประชากรโลกที่รับรสชาติได้มากกว่าปกติ และพลังพิเศษเกิดจากเจ้าตุ่มเล็กๆที่อยู่บนลิ้นของคุณ หรือที่เรียกว่าต่อมรับรสนั่นเอง คนกลุ่มนี้มักจะไม่ชอบอาหารอย่างบรอกโคลี กะหล่ำปลี ผักโขม เกรปฟรุต และกาแฟ เพราะมันขมเกินไป ส่วนอาหารรสเผ็ดธรรมดาก็เผ็ดเกินไปสำหรับต่อมรับรสของพวกเขา แต่ยังไงก็ดีกว่าคนที่รับรสชาติไม่ได้เลย เพราะนั่นหมายถึงอาหารทุกอย่างจะจืดชืด และไม่ได้รับความสุขจากการกิน หากคุณมีคิ้วที่ยาว แสดงว่าคุณเป็นเพื่อนและเป็นผู้ฟังที่ดี คุณห่วงใยผู้อื่น และชอบช่วยเหลือผู้อื่น คุณกล้ารับผิดชอบ และจัดการงานใหญ่ๆได้อย่างง่ายดาย และคุณยังเป็นนักแข่งขันที่ดีอีกด้วย คนที่มีคิ้วบาง มักมีความสงสัยในตัวเอง และระมัดระวังในการทำอะไรทุกอย่าง พวกเขาแคร์ความคิดเห็นของคนอื่น แม้จะรู้ว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูกก็ตาม ถ้าคุณเป็นคนคิ้วหนา คุณมีความมั่นใจและมีไหวพริบมาก คุณไม่ชอบทำงานแค่อย่างเดียว และจะโกรธเมื่อมีคนพยายามดึงรั้งคุณไว้ คุณมีความกระตือรือร้นและคิดมุ่งไปข้างหน้า คนที่มีคิ้วสูงและโค้งมาก เป็นคนที่เข้าถึงยาก พวกเขาชอบที่จะรักษาระยะห่าง แต่ในความเป็นจริงแล้ว พวกเขาแค่ต้องใช้เวลาเพื่อทำความคุ้นเคยกับผู้คน พวกเขามุ่งมั่นเพื่อความสมบูรณ์แบบ และมีรสนิยมที่ดีเลิศ หากคิ้วของคุณอยู่ค่อนข้างต่ำใกล้ดวงตา แสดงว่าคุณเป็นคนเข้ากับคนได้ง่าย และรักษาคำพูดของตัวเองเสมอ นอกจากนั้นคุณยังชอบช่วยให้ผู้อื่นบรรลุเป้าหมายของพวกเขาด้วย และคราวนี้ถ้านิ้วชี้ของนิ้วเท้าคุณสั้นกว่านิ้วหัวแม่เท้า หรือที่เรียกว่านิ้วเท้าของมอร์ตันที่เป็นแบบเดียวกับเทพีเสรีภาพ นิ้วเท้าแบบนี้บางสถานที่ก็พบได้ทั่วไป แต่บางแห่งก็พบได้ยาก และมันก็อาจส่งผลต่อท่าทางและวิธีการเดินของคุณด้วย ให้พยายามสวมรองเท้าที่มีช่องว่างสำหรับนิ้วเท้าที่ยาวเกินออกมา เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการเสียดสี เพิ่มการว่ายน้ำและขี่จักรยานเข้าไปในกิจวัตรประจำวันของคุณด้วย มันจะช่วยลดความตึงเครียดที่เท้าของคุณได้ คนที่ฝ่าเท้ามีรอยเว้าสูง เป็นคนรักอิสระและเป็นตัวของตัวเอง หากฝ่าเท้าของคุณแบนราบ คุณมีแนวโน้มที่จะเป็นคนชอบผจญภัย และรู้สึกสบายใจเมื่อได้พบปะกับผู้คน หากคุณมีนิ้วเท้ายาวใกล้เคียงกัน และมีเท้าที่กว้าง แสดงว่าคุณมีเท้าแบบโรมันอันแสนน่ารัก คุณเกิดมาเพื่อเป็นนักเดินทาง และชอบสำรวจวัฒนธรรมใหม่ๆ คุณชอบออกไปใช้ชีวิตและเป็นมิตรกับคนทั่วไป หากคุณเป็นคนเท้ายาวและนิ้วหัวแม่เท้ายาวเรียว คุณมีแนวโน้มที่จะเป็นนักคิดที่ลึกซึ้ง อารมณ์ของคุณแปรปรวน และบางครั้งคุณสามารถตัดสินใจได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวอย่างน่าประหลาด